สวัสดีมาครับในเช็คซ่อมแอร์นะครับ DAIKIN อินไม่แน่ใจเป็นอินเวอร์เตอร์อะไรธรรมดาเนาะหรือเป็น fixed speed นะตัวนี้ ไปนะเป็นคอยเป็น DAIKIN 410นะครับ น่าจะ18,000นะ18,000หรือ24,000ไม่รู้เดี๋ยวดูรุ่นก่อนอยู่ด้านในนะครับ พอเห็นแล้วกัน ไม่ค่อยเห็นนะ ประมาณนั้นนะครับ เหมือนจะเป็น fixed speed นะ ตัวใหญ่ๆ อันนี้คือเปิดไม่ติดนะเป็นฝั่งฝ้านะ รีโมทที่นะครับ ลองกดเนาะ รีโมทไม่เสียนะอินฟราเรดทำงานนะครับ ลองกดใส่แล้วก็ไม่ติดนะครับ กดปุ่มก็ไม่ติดนะ ต้องแกะฝั่งฝ้าดู8 1 2
ชาร์จกี่แรงเหรอ
มอเตอร์อย่างนี้นะ
เออเดี๋ยวนะเขาโทรมาแล้วรอบหนึ่งนะแล้วก็เห็นได้กดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เทอร์มิเตอร์อย่างนี้นะ
อันเดียวกันเหรอ
แอร์ฝั่งฝ้า
อะไรนะครับ
รูมอยู่นี่นะสายสองเส้น
อ๋อ
กล่อง control อยู่นี่มั้ง
เหรอ ตอน จริงตอนแรกอะพี่ปฏิเสธว่าตอนเช้าไปแล้ว เจ้าก่อนนั้นไม่โทร
ฝั่งฝ้า ไฟอยู่นี่นะครับเดี๋ยว ตัวนี้น่าจะเป็น control นะ วัดแรงดัน จรไฟฟ้า สี่แฉกแต่ว่าเป็นหัวแปลกๆนะ บล็อกตัวเล็กเนี่ย มันสื่อสารอยู่เนี่ยไฟกระพริบกระพริบอยู่นะ มีสอง เป็น Data นะ ไฟ LED กระพริบนะเท่าที่เห็น นี่นะ ป๊บป๊บป๊บ ไม่ได้ใช้ก็ต้องปิด ดู IC switching ถ้าไฟกระพริบก็แบบบอร์ดทำงานนะครับเดี๋ยว EC T อะไร TOP 235 PN นะครับ supply ของรุ่นนี้ IC 501วัดไฟกัน สั่งบอร์ดมีรีเลย์2ตัว เดี๋ยวก่อนเป็นธรรมดาแล้วเป็นอินเวอร์เตอร์ เป็นเหมือน Data อยู่นะ AC ขาวดำ เบรกเกอร์ปิดอยู่เหรอพี่
ผมด้วย ไม่เปิดอยู่นะ
ไฟ
เปิดอยู่ครับ
เปิดอยู่เหรอ แดงดำ แดงดำมีไฟ1กับ3
เห็นวงจร
ขาวเหลือง มอเตอร์เป็น AC นะยังซักผ้าอยู่ เดี๋ยววัดเฉลมดูกัน แดงเป็นลาย เอ๊ะไม่ใช่ขาวเหรอ ดำเป็น neutral เหรอ อ๋อที่เห็นนะ แดงเป็นลาย ดำ neutral ขาวเหรอ เดี๋ยว ต้องดูวงจรกัน แต่ switching ทำงานนะ มีฟิวส์5 แอมป์ แล้วก็มีเล on ตัวนี้ Data เดี๋ยว P2 P1 P2 เดี๋ยววัดกัน ตัวนี้เช็คกันว่ามีคำสั่งมาไหมนะครับ3เป็น คำสั่ง on เหรอ ขาว มีรีเลย์นะครับรีเลย์มีอยู่4 4 5ตัว6ตัว มา P1 P2 P1 P2 ไฟก็ออกนะ เป็น DC 16 โวลต์ ก็เข้ากล่องอย่างเดียว ตัวนี้ P1 P2 สีแดงเป็นบวกแล้วก็ แดงบวกน้ำเงินลบนะครับ ไฟออกออนไม่ได้ อยู่ที่ตัวนี้เป็นทั้งรีโมทเป็นทั้งไอ้นี่ รับไฟนะ แกะกัน อ๋อตอนนี้มีนี่ด้วย มีคิตตันด้วยนะครับกำเนิดความถี่ด้วย พาวเซอร์ด้วย ตอนนี้ก็คือพูดง่ายก็ไฟ 16 โวลต์มาแล้วแต่ว่า ตัวลงรีโมทนี่ไม่ทำงานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ อาจจะเสียที่ตัว บอร์ดนะครับเช็คไฟอีกทีนึง ตัวนี้ไม่กำเนิดออกมาเช็คไฟ 5 โวลต์กันนะ ขอถอดมาดูกันเลย เดี๋ยวปิดเบรกเกอร์กันพี่เดี๋ยวจะเลื่อนตัวนี้ลงมาดู มันร้อนไงมันต้องถอดปลั๊กไว้ต้องปิดเบรกเกอร์นะครับ
เก็บเลยอ่ะ
ไม่งั้นมันจะเสียนะครับถ้าไม่ได้ใช้สายสีแดงหลุดเลย มันแผ่นดินไหว คอนโดชั้น18ล้าวนะครับ เป็นที่แผ่นดินไหวนะ แล้วสายมันหลุดเองว่ะเดี๋ยว สายฝั่งนี้มันสั้นเดี๋ยวต้องถอดฝั่งนี้ แดง ขอถอดด้วย ขันก็ไม่ออกอ่ะได้อยู่ อ๋อตัวนี้มีวงจร switching อยู่ด้วยมั้งเนี่ย เดี๋ยวแกะนะเกียร์ปล่อยใช้ ไขควงเล็กนะครับ จะมี2ชุดนะครับ ชุดนี้เอง มีไดโอดกั้นอยู่มั้ง BD1 มา16โวลต์ เป็นบูทขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจ มี switching แกะดูหน่อย มี CPU ตรงนี้อีกนะครับ แต่มันไม่ได้ใช้แล้วเปิดไฟทิ้งไว้ก็จะร้อนนะครับ เลยทำให้เสียบ่อย แต่ก็จะมีบอกอยู่ ตัวนี้ P1 ตัวนี้ P2 นะครับ ไม่ได้บอกไฟบวกลบนะ แต่ว่าสายมันหลุดนะเมื่อกี้สายไฟปอกหน่อยเดียว P1 P2 เดี๋ยวดูกัน P1 เป็นบวกเป็นลบ หลุดปัญหานะครับนี่ ไม่ถึง2มิลมั้งน่าจะ2มิลได้ นะครับเนี่ย2มิลนะครับที่ช่างเขาต่อไว้ P2 เป็นบวกนะครับ P1 เป็นลบ นี่ปอกสายให้ยาวนะครับประมาณ1เซนนะ แล้วก็ขันยึดเข้าไปใหม่นะครับ ที่เปิดลองดูใหม่อีกทีนะครับ เปิดแล้วครับนี่
อ๋อตอนแรกมันไม่กระพริบเลย
เป็นที่สายไฟครับ ปอกหน่อยเดียวเอง2มิลเอง
อ๋อสรุปอยู่แค่สายไฟ
โอ้ยตายละ
ไม่ได้ซ่อมอะไรเลย
ใช่ไอ้ตกตึกขย่มไงแผ่นดินไหวก็หลุดไงพี่
อ๋อเออใช่
เสียเพราะแผ่นดินไหวครับแล้วก็เป็นสาเหตุจากไอ้นี่
เออจริงด้วย ครับ
ช่างอะปอกน้อย
มันเลยขยับนิดนึงก็หลุด่
ใช
โอ้ยเนาะ
แค่นี้นะครับ แดง P2 เป็นบวกนะครับบวก16โวลต์แล้วก็สีนี่เป็น19นะครับเดี๋ยววัดดูว่ากี่โวลต์ตอนนี้ต่อแล้ว ต่อแล้วก็ 15.43 นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ต้องปิด เวลาต่อแล้วทำไมไอ้นี่เป็น P2 เป็นลบล่ะ เดี๋ยวนะได้ใช้งานนี้ ตัวลง P1 เป็นบวกเลย สรุป P1 เป็นบวกเนาะ P1 เป็นบวก P2 เป็นลบนะครับ 15.40 โอเคตัวนี้จะมีวงจรอยู่ เดี๋ยวลองกดเปิดดูนะครับ เอาอย่างนี้แล้วก่อน เห็นพี่ก็บอกว่าเสียบ่อยนะ เปิด
หรอครับ ครับ
ปิดหรือเปิดวะเนี่ยเดี๋ยว
อยู่ทั้งวันเลย
ทำงานแล้วนะครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ พี่สะดวกจะรับ
เป็นสีแดงนะพัดลม
รับแล้ว
อ๋อพัดลมหมดแล้ว
ครับ ได้เลยครับ
ใช้ได้ใช้ได้ รอดแล้วพี่รอดแล้ว ช่างก็รอดด้วยนะครับ
เราต้องเอาไปซ่อม
โอเคพัดลมหมุนแล้วนะครับ กระแสแอมไม่ต้องก็ได้นะครับคร่าวๆประมาณนี้แหละ เดี๋ยวประกอบกลับก่อน ใช้ก็ให้ปิดเบรกเกอร์นะครับเพราะว่ามี supply 2ชุด ตอนนี้ก็เหมือน คำสั่งบอร์ดคอยล์เย็น ใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวจะมาประกอบอีกทีนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับกับซ่อมแอร์คอนโดชั้น18นะ แถว สวนจตุจักรนะครับ ตรงข้ามสวนจตุจักร คอนโดนะแอร์คอนโด แอร์ฝั่งฝ้าคอนโด